สวัสดีค่ะทุกคน เบิ่งทุกคนเห็ดไอ้ มะนาวกับเห็ดไอ้ Slippery Jack นะคะ เก็บเป็นแบบนี้แหละทุกคน ต้องถ้าเก็บมาต้องแยกถุงค่ะเบิ่งเขาจะเป็นแบบ เอียเลียเอียเลียเข้ากันแบบนี้แหละดูไม่สวยงามเลย ที่สำคัญมันต้องมานั่งมันติดกันเนี่ยต้องมานั่งลอกค่ะ เสียเวลามาก แต่โอเคได้เก็บมาแล้วเนาะเขาก็แซ่บคือกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตัดขาเห็ดนำกันเนาะ ว่า ตัดออกมาแล้วมันสิเป็นยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ อยู่เป็นหมู่กันเด้อ มาค่ะ ตัดขาเห็ดมะนาวค่ะ อันนี้เรียกภาษาอังกฤษเรียกslimy spike cap ขึ้นชื่อภาษาอังกฤษให้แล้วนะคะ
More coffee?
I have some, darling. Thank you.
Okay.
My your way.
No, you're fine. You're fine.
Okay.
You're good.
ขณะนี้เป็นเวลาตี 5นะทุกคน ตื่นขึ้นมาเฮ็ดนำเห็ด เห็ดสองชนิดนี้ลวกออกมาแล้วสีเป็นสีม่วงนะคะ สีสวยๆ มันก็เก็บคู่ปีหั่นแหละแต่บ่ได้เก็บหลายค่ะ เพราะว่า บางทีเราได้เฮ็ดมาหลายๆนะเราบ่มีเวลานะทุกคน อาจจะมีเสียงไอ้นี่นะ เสียงไอ้พี่ไม้ฟัง วิทยุนะคะ อยู่ใกล้ๆคนนี้แหละ อยู่ในครัวนี่แหละ กำลังกินกาแฟกันตอนเช้าค่ะ เป็นหยังคือลอกลอกเพราะว่าเขาเหนียวเห็นบ่เขาเวลาเขาติดเศษไอ้ใบไม้ติดหยังเนี่ยมันดึงออกยากค่ะทุกคนนี่เห็นบ่นี่ มันดึงออกยากก็เลย ต้องลอกค่ะ อันนี้เป็น คลิป ตัดขาเห็ดอาจจะแบบน้อยอยู่นะคะทุกคนรอบนี้เพราะว่า ฝนลืมฝนนึกว่า มื้อฝนไปวันอาทิตย์เด้อทุกคนกลับมาเนาะกลับมาแล้วฝนคิดว่าวันจันทร์ฝนมีฝนก็ไปเฮ็ดงานแล้วฝนคิดว่าฝนสิเลิกเร็วเพราะว่าฝนมีนัดหมอฝนว่า สิได้มีเวลามาเฮ็ดเห็ดฝนลืม ว่าจริงๆอ่ะ ฝนมีนัดวันอังคารค่ะก็เลยแบบเฮ็ดบางอย่างฝนก็ตื่นแต่เช้าก็เฮ็ดอยู่ข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าเอาว่าง เฮ็ด บางอย่างเราก็เอาเข้ามาตู้เย็นเนี่ยบ่ได้นะมันเต็มก็เลย เอาไว้นอกบ้านเพราะว่ากลางคืนมันอากาศมันเย็น เช้ามาผมก็เลยไปยืนเฮ็ดแบบแป๊บเดียวบ่ได้ตั้งกล้องนะ ก็เอาเข้าช่องแช่แข็งนะ โอ้ยติดขนาดทุกคน <laughs> ตอนเก็บมันสนุกเนาะ ตอนทำนี่แบบนรกชัดๆ <laughs> ผ่าให้ดูนะคะ อันนี้คือเห็ด Slimy Spike Cap ยังมีหนอนไหมเนี่ยแต่ไม่อยู่ไม่หนอนไม่อยู่นะโอ้นี่ไงเป็นหนอนตัวเดียวนะที่เจาะไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ย เห็ดอันนี้ผมจะเก็บไว้กินเอง <laughs> อันนี้ไม่ให้ใคร
I'm just stunned, and I think some of it's a joke because they're trying to make the president side with someone else. But the fact that
ฝนเอาเห็ดอะไรนะ เห็ดปีกเหยี่ยวนะคะทุกคนฝนเอาเห็ดปีกเหยี่ยว
president, they complained about
ไป ทดลองเห็ดกินอยู่ที่ทำงานให้หมู่นะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงอะนะ
Obviously this needs to sustain
อันนี้มันดำเพราะอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติหรือเป็นลาเนี่ย
agreement or
ทำไมเขาเป็นแบบเนี้ย
presumably be the arming Ukraine
ทำไมเธอเป็นแบบเนี้ย
and some of the, maybe all of
คืออะไร
taken off allow Ukraine to start attacking Moscow. That happens.
เอาเห็ดปีกเหยี่ยวไปที่ทำงานเอาไปบ่หลายค่ะสิทดลองว่ามีไผกินหรือเปล่านะเพราะว่า อยากทดลองชิมดูว่า ถ้ากินสดถ้ากินเหมือนผักเหมือนเห็ดทั่วไปอ่ะมันจะโอเคไหมนอกจากจะเอาไปทำซอสนะ โอ้โหฝนรู้แล้วว่าทำไมฝนถึงไม่ชอบเขาทุกคนตอนลวกกินแห้งๆดอกเอาไปประมาณ3ดอกได้มั้ง กินแบบว่า <laughs> กินแรงมากตอนลวกอะนะ แล้วก็เอามาผัดผมก็ผัดใส่เนยเนาะอยากเฮ็ดแบบสไตล์ฝรั่งเบิ่งหั้นนะ ตอนลวกเสร็จแล้วมา เอาแบบไปชิมหั้นนะให้หมู่ <laughs> ให้เพื่อนเจ็ดนั่นแหละชิมแล้วก็หัวหน้าโอ้โห เพื่อนบอกฝนฉันคิดว่าฉันไม่ชอบกลิ่นนี้นะ อุตส่าห์เก็บมาให้นางจะไปเฮ็ดซอส <laughs> ฉันไม่ชอบกลิ่นนี้เลยอ่ะฝน ฉันคิดว่าฉันคงจะไม่น่าจะกินเขาอ่ะ เขาว่าอย่างเงี้ยนะ หัวหน้าก็บ่มัก แต่ว่าฝนก็เลยฝนก็ซิมฝนก็ว่ากลิ่นมันแฮงคือกันน่ะทุกคน ฝนก็เลย ทำผัดแบบว่าผัดให้ลวกเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็มาหั่นผัดแบบว่าใส่เนย ใส่ กระเทียมผงกระเทียมผง หัวหอม ผัดใส่หัวหอมพร้อม ก็เลยใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยไป คือไข่เนี่ย แต่ว่าหลายคนชิม หลายคนก็มักอยู่ว่าอร่อย เหมือนเนื้อเลยฝน บางคนน่ะนะ บางคนก็บอกว่า texture เหมือนกินปลาหมึกเลยจังซี้นะ เหมือนกินปลาหมึกได้นะ ก็อร่อยดีอยู่นะนะ คือกินปลาหมึกกันแหละ ผมว่ากะ บาง <laughs> หมู่บางคนบอกเหมือนกินเนื้อเลย เหมือนกินปลาหมึก ผมว่าก็คล้ายๆปลาหมึกแบบ แต่ว่าปลาหมึกแบบ บ่แม่นหยาบๆนั่นนะทุกคน ปลาหมึกแบบ ละมุนในปากเราอะนะ กึบๆ บอกบ่ถูก แต่ว่ากลิ่นเขา โอ้โห กลิ่นแรงจริง กลิ่นแฮงขนาดค่ะทุกคน ถ้าถามผมก็บ่ค่อยมักนะ แต่ถ้าถามว่ารสชาติ texture น่ะ โอเคเลย มันคล้ายๆกับว่า คล้ายๆเรากินหมักทุเรียนน่ะทุกคน หมักทุเรียนกินมันแห้งแม่นบ่ แต่ว่ามันอร่อยใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ เห็ดอันนี้คล้ายๆนั่นแหละ คือแบบว่ากลิ่นเขาแรงแต่ รสสัมผัสเขาก็ไม่ได้แย่ แต่กลิ่นเขาแห้งขนาดเลยอะนะ คือถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปเลยอะ เห็ดอันนี้นะ ผมว่าแล้วถ้าเป็นอย่างผลคือบ่ค่อยเก็บมาแสดงว่า <laughs> ก็คงจะแบบนี้แหละ เพราะว่ามันดนแล้วอะทุกคน นานกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ผมก็มาอยู่นี่19ปีแล้วนี่เข้าปีที่20แล้ว ก็เห็นทุกปีผมก็ว่า จนลืมอะ ขนาดผมซิมไปสองชิ้นเนาะ ชิ้นน้อยๆนะผมก็ซิมไปแล้วก็ เวลาเขาเลอน่ะกลิ่นมันออกมานะ <laughs> เวลาเลอน่ะทุกคน ก็เลยโอ้เก็บมาหลายเติบอยู่ เจสสิก้าบอกบ่เอา ผมก็เลยคิดว่า แต่ว่าหมู่คนอื่นเขาก็กินอยู่ ก็ถือว่าเขาก็ชอบอยู่ ก็คงจะแบบ เอามาอันลวกเฮ็ดนั่นแหละ เอามาลวก เสียมาลวกอยู่หลังบ้านนั่นแหละ เอาไว้เฮ็ดให้เขากินนั่นแหละ ให้หมู่นั่นแหละ มันมีคนกินอยู่ เนี่ยทุกคน เขาบ่เฮ็ด เขาบ่ตื่นเช้ามาเฮ็ดเห็ดก็สิบ่แล้วหั้นนะ เพราะเราไปเฮ็ดงานน่ะทุกคน แล้วก็กลับมาบางที กลับมาผมก็เฮ็ดอยู่ดอกว่าเฮ็ดหน่อยๆมันเมื่อย เฮ็ดงานแล้วมันเมื่อยทุกคน เมื่อยแล้วมันจะกินข้าวแล้วมันจะพักผ่อนหั้นนะ ทำไมเธอเป็นอย่างเงี้ย โอ้สงสัยฝนสิได้มาผ่าทุกดอกเห็ดซ่อมให้เนี่ย เมื่อวานตอนแลงเลิกงานฝนน่ะเลิกงานแต่ฝนต้องไปรอพี่ไม้อะนะอีกชั่วโมงน่ะทุกคนฝนก็เลยแบบบ่คนเราเลิกงาน4 โมงอะนะทำงานเข้างาน8 โมงเช้าเลิก4 โมง คนอื่นเขาได้กลับบ้านนะฝนต้องรอพี่ไม้อีกชั่วโมงอยู่ที่ทำงานไงเก็บพี่ไม้เลิกงาน5 โมงไง เดี๋ยว มันเป็นอะไรของมันเนี่ย นี่ละมั้งถึงพากันกินเห็ดแล้วบ่ผ่ามันสิปวดท้องเด้เนี่ย รอพี่ไม้4 โมงก็จะกลับบ้านเนาะก็เมื่อย แต่เมื่อวานนี้ฝนไปเก็บไปหมากอย่างก็ crab apple นั่นนะหมากแอปเปิลน้อยค่ะ ไปกับเจสสิก้าโอ้ยได้ถุงได้มาถุงบางใหญ่นางพาฝนไปเก็บประมาณ10 นาทีได้ เดี๋ยวจะเอามาดอง แล้วไปเจอเพิ่มอีกประมาณ2 ต้น นางก็น่ารักนะฝนถ้าเธออยากมาเก็บน่ะ บอกได้นะเดี๋ยวฉันพามาแป๊บเดียวเองเราเลิกงาน แล้วมันมีพนักงานใหม่เนาะ เป็นคนฟิลิปปินส์โตซ้ำกันเนาะฝนนี่แหละ ตัวนี้น้อยคือกัน เพิ่นก็กินเห็ดที่ฝนเก็บมาเนี่ยแหละอร่อยฝนอร่อยเธอไปเก็บที่ไหน เห็นไหมฉันชอบกินเห็ดเธอไปเก็บที่ไหนเธอไปเก็บที่ไหน ไอ้เพิ่นก็เลยบอกว่าเรื่องอะไรฉันจะบอกเธอ <laughs> นางก็หัวเด้ บอกบ่ได้มันเป็นความลับ ผมก็ว่าสินะ ไม่มีใครก็บอกกันหรอก ทุกคนผมบอกแล้วผมเป็นคนตรงๆ เขาก็ไม่โกรธนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากโกรธก็โกรธนะแบบว่าไม่ได้แคร์นะ บ่ได้ เป็นคนที่แบบว่า ถ้าคุณไม่ได้มาจ่ายค่าเช่าบ้านซื้ออยู่ซื้อกินเนี่ยฝนนี่คือแบบว่า ไม่ได้สำคัญกับชีวิตนะ นางก็มีการแซวแบบ แล้วฝน ฝนเธอทำวิดีโอเนี่ย เธอถ่าย เธอบอกแฟนคลับเธอไหมว่า ฉันจะไปเก็บเห็ดแล้วนะ แล้วก็ถ่ายถนนหนทางไปด้วยไหม เพิ่นว่า ถามเฮ็ดหยัง เพิ่นก็ว่าเว้าหยอกเพิ่นนั่นน่ะ ถามเฮ็ดหยัง โอ้ ข้อยก็สิไปเบิ่ง ถ้าข้อยเห็นถนนข้อยรู้เลยตรงใด เพิ่นว่า ข้อยสิไปตาม ข้อยสิไปลักเก็บเห็ดเจ้า <laughs> แต่ว่ามันไกลทุกคน บ่มีไผไปเก็บนำฝนดอก ตรงที่ฝนไปนี่ มีแต่อันพี่บ้า อันฝนกับพี่บ้าพี่ใหม่เนี่ยล่ะ ไปกันสองคนนี่ แล้วมีเพื่อนเกา ไม่ใช่เกาหลี คนจีนนะ ผู้ชาย แกกิน แกว่าแกก็มักเห็ดไอ้ปีกเหยี่ยวนั่นนะ ฝนคิดว่าฝนจะ นั่นแหละ เอาไปให้แกนั่นแหละ หลายคนเขากิน แต่เขาเก็บบ่เป็นหั้นนะ บ่ฮู้หั้นนะ ย้านเก็บผิด แต่ว่าเขาก็ถ่ายรูปถ่ายหยังมาให้เบิ่ง บางทีเขาบอกว่าเขาไปเจอไอ้เห็ดเยอะ หรือว่าตามสนามหญ้าตามบ้านเขาเนาะ ทาง阿拉斯ก้าเฮือนซานคล้ายๆแบบบ้านนอกเด้ทุกคน ไม่ได้อยู่ ไม่เหมือนในเมืองนะ คือบ้านนอกเด้阿拉斯ก้านะ คือแบบเฮือนเขาเจ้านี่เต็มไปด้วยป่าน่ะนะ อย่างของฝนอยู่เนี่ย ฝนถือว่าฝนอยู่ในเมืองเด้ แต่ส่วนมากจะเป็นบ้านส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็จะเป็นมีป่าหลายๆนะ เป็นป่า มีต้นไม้สูงๆ มีป่าเยอะๆนะทุกคน ที่มันติดมือ นั่นแหละ เขาก็เจอเห็ดตลอด เขาก็แบบว่าตัดหญ้าตัดหยัง เขาก็ถอนถิ่มหั้นนะทุกคน เพราะเขาบ่รู้ แต่คุมื้อนี่แบบถ่ายรูปมาให้ เขาตื่นเต้น ถ้ารู้ว่าเห็ดอันใดกินได้เนี่ย เขารู้อันใดนี่ เขาสิมีความสุข เขาสิตื่นเต้น บางทีเขาไปเก็บมา ถ่ายรูปมาแล้ว มันแม่นเห็ดอันนี้บ่ฝนเนี่ย เขาก็แบบว่าอยากลองเบิ่งหั้นนะ ถ้าเขาเว้าถูก เขาก็สิดีใจว่าซั่นน่ะนะ เหมือนกับการเรียนรู้เก็บเห็ดกับฝนไปในตัวนะ ทุกคนเหนียวขนาด 2วันแล้วนะคะที่เห็ดเก็บมาเนี่ยวันจันทร์ เก็บวันอาทิตย์จันทร์วันนี้วันอังคารเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้แหละ ผลมีไอ้นัดหมอนะทุกคน ก็จะเลิกงานเที่ยง ก็กลับบ้านเลย ปีนี้งานหลายหลาย ต้องเฮ็ดไอ้หลายอย่างอ่ะต้องปีนี้เฮ็ดไอ้โคสลอไม่รู้ทุกคนรู้จักไหมโคสลอที่แบบว่าไอ้ใช้กะหล่ำอ่ะถ้าใครไปกิน KFC อ่ะต้องรู้ ที่เขาเอากะหล่ำมาทำนะกะหล่ำแครอทเหมือนสลัดชนิดหนึ่งนั่นแหละ คือกะหล่ำมาแบบว่าจักเท่าใดลังนะทุกคนเฮามาปอกเนาะปอกไอ้ที่มันไม่สวยเปลือกนอกแล้วก็ไปล้างล้างก็มาหั่นหั่นแล้วก็เข้าเครื่องไอ้เนี่ยนะเครื่องสไลด์นะเยอะมาก <laughs> ทั้งแครอทหลายอย่างปีนี้แล้วแผนกคนเหลือกันแค่สี่คนอ่ะแผนกคนได้ยอมรับแผนกไอ้แพ็คนะแพ็คใส่ลายนะทุกคนแพ็คแผนกแพ็คคือพวกคนเป็น cook นะเป็นคนเฮ็ดกับข้าวทำทีแบบเยอะๆอ่ะนะเป็นหลายร้อยกิโลนะทุกคน แล้วก็จะส่งไปอีกแผนกหนึ่งให้เขาแพ็คตักตักตักแผนกเขาเจ้าเนี่ยเต็มกี่คนอะแผนกนั้นประมาณกี่คนเนาะเดี๋ยวนะสองสี่หกหกสองสี่หกเจ็ดหกหรือเจ็ดนี่แหละแต่เขาก็น่ารักเขาก็มาซอยพวกฝนพร้อมหั้นนะพนักงานใหม่ก็น่ารักซอยกันแบบยัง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 2ปีแล้วที่ฝนย้ายกลับมาอยู่ในครัวเนี่ยนะเขาก็บอกว่าตั้งแต่ฝนกลับมาย้ายมาครัวนี่ใครแน่ว่าไอ้เขาเรียกอะไรพนักงานแบบหลายคนแน่นะตะกี้นะแผนกที่ฝนอยู่เนี่ยเขาบอกมีกันแค่สองคนอีกแผนกหนึ่งก็สี่คนโอ้ยได้ประกาศหาคนมาซอยนะหรือว่าพนักงานชั่วคราวสินะแต่ตั้งแต่ฝนย้ายมาเนี่ย2ปีเนี่ยสบายค่ะเพราะว่าพนักงานเต็มโดยรวมถือว่าเต็มเฮ็ดเวียกซอยกันยัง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 บ่มีแบบงานเจ้างานข่อยงานนั่นเฮาสิคุยกันว่าเออด้วยความที่งานมันหลายเฮาก็สิคุยกันก่อนข่อยสิไปเฮ็ดตรงนี้เจ้าไปเฮ็ดตรงนั้นเฮ็ดตรงนี้แล้วเฮาสิกลับมาเฮ็ดตรงนี้จังซี่นะทุกคนแบบต้องวางแผนกันก่อนหั้นนะมันก็เสร็จอะ เมื่อวานผมก็คลุกไอ้มันฝรั่งอะในหม้อใหญ่อะทุกคน เครื่องใหญ่อะประกอบเครื่องอะเจสสิก้าก็ประกอบเครื่องซอย ต้มในหม้อใหญ่เครื่องใหญ่อะลอกออกมามันก็น่ากินอะถ้าบ่ลอกมันสิขี้ร้ายคือหยังตัว เป็นเละๆใส่กันหั้นนะทุกคนนี่นะบ่นี่ล้างก็ล้างยากเด้นี่เนี่ยเป็นเหตุผลที่แบบว่าบ่ค่อยอยากเก็บเพิ่นหั้นนะ <laughs> ถ้าแบบบ่มีเห็ดอันอื่นเนี่ยโอเคอยู่ เก็บแล้วก็มาลอกแต่ด้วยความที่แบบว่า ทุกปีเนี่ยเพิ่นเก็บมาหลายเด้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้รู้จักป่าเห็ดหลายปานใดหั้นนะทุกคนเพิ่นก็สิแล่นไปเก็บเพิ่นเพิ่นก็เอามาลอก แต่เดี๋ยวนี้เราไปป่ากว้างใหญ่ไพศาลไปป่านั่นป่านี่เรารู้จักเห็ดหลายหั้นนะทุกคนเราก็เลยเลือกเห็ดที่เราชอบ แค่นั้นก็เฮ็ดสิบ่ทันแล้วแต่ปีนี้ไปเห็นไปก็เห็นเธอหลายก็เลยเก็บเพิ่มมาเนี่ยจริงๆควรเก็บดอกที่แบบตุ่มๆน่ะ ถ้าเก็บดอกบานหลายก็เนี่ยไงดอกบาน อาจจะเถาแต่ลอกออกมาแล้วไปลวกกันสวยๆน่ากินมากรสชาติเป็นไงก็เห็ดเผิ่งเนี่ยแหละค่ะรสชาติคือเห็ดเผิ่งเนี่ยแหละค่ะเขาคือเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะผ่าขาเลยค่อยผ่าขาทีหลังเนี่ยอีตัว Slippery Jack ตัวนี้ Slippery Jack อันนี้คือชื่อสามัญนะคะลอกเสร็จก็ยังไม่ลวกทันทีนะคะต้องกลับมาก่อนจากที่ทำงานเพราะเดี๋ยวฝนจะลวกนอกบ้านค่ะคนไม่อยู่เมืองนอกไม่เข้าใจหรอกนะยิ่งอยู่เมืองหนาวเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยลวกเห็ดแล้วกินอยู่ในบ้านโอ้โหขนาดฝนลวกเห็ดอยู่ในที่ทำงานนะครัวบางใหญ่นะทุกคนบอกโอ้โหกลิ่นแรงมากฝนกระเซินสิอยู่เฮือนเจ้าของ หลังจากนี้ก็จะไม่ขึ้นเขาแล้วนะคะ จะไม่ขึ้นเขาไอ้ขับรถ2ชั่วโมงแล้ว ต่อไปก็จะไปหาเก็บเห็ดไก่แล้วบัดนี้ เนี่ย จริงๆเพิ่นเห็นหลายคู่ปีค่ะอันนี้ เห็ดพวกนี้ แต่ก็บ่ได้ค่อยเก็บ ถ้าเฮาแพลนสิไปเก็บเห็ดอย่างอื่น ก็เลยเลือกที่จะไม่เก็บอ่ะ บ่แม่นหยังอยากได้ แต่ต้องเข้าใจว่าคนเฮ็ดผู้เดียว ทุกคนเราก็ต้องดูกำลังเราอะเนาะ ถ้าเขาเฮาอันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็เก็บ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 เบิดสุดท้ายเป็นไงคะ เก็บมาทิ้งค่ะ ถ้าทำไม่ทัน มันก็เสียมาบ่ล่ะ ตู้เย็นเฮาก็เก็บบ่ได้ไง ตู้เย็นเราก็มีจำกัด เมื่อวานมีถุงซิปล็อกแบบเฮาใส่งานแล้วนะทุกคน ห่อนถุงใส่ซิปล็อกพลาสติกนะ แล้วมันเราใช้งานไปแล้วเราต้องทิ้งอะนะ พวกฝนก็เลยเก็บสิเอากลับบ้านมาใส่ต่อนะทุกคน แล้วหมู่ฝนอะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเห็นเพิ่นวางไว้เพิ่นว่า อุ้ยไอ้มันมีอยู่สองถุงนะถุงซิปล็อกใหญ่ อุ้ยฉันขอได้ไหมเนี่ย เธอจะทิ้งใช่ไหมไม่ฝนฉันจะเอา <laughs> ไม่ฝนฉันจะเอา เออเขาบอกอ้าวโอเคบ่เป็นหยัง ฉันไม่ให้เธอหรอกอันเนี้ยเขาว่าสินะเพราะปีที่แล้วเธอเอาไปตั้งเยอะ ตอนโรงเรียนปิดหั่นนะทุกคนมันถุงมันหลายหั่นนะแบบว่าเฮาเฮ็ดขนมปังใส่ถุงซิปล็อกหลายๆแล้วเฮาเทออกสินะถุงแล้วเฮาบ่ได้ถิ่มผมก็เก็บมาผมก็เอามาหลายอีหลี <laughs> หมู่ผู้อื่นก็เอามาหลายผมแบ่งคนอื่นนำมาละมันหลายปีที่แล้วนะฉันเห็นนะพวกเธอเอาไปกันเยอะแล้วไอ้สองใบนี้ฉันขอแล้วกันอ๋อบ่เป็นหยังผมก็ว่าสิละฉันเข้าใจว่าเธอสิทิ้มผมก็เลยว่าสินะบ่แม่นหยังดอก อันที่เอาไปหลายๆนะเสื้อบ่ค่อยใส่เบิดแล้ว เอ้าเจ้าไปเฮ็ดหยังฝนก็ใส่เห็ดนี่แหละเพิ่นว่าสินะฉันก็ใส่เห็ด ฉันก็ลอกเห็ดทำความสะอาดลอกแล้วฉันก็ใส่ถุงซิปล็อกเข้าไปในช่องแช่แข็งไว้เพิ่นว่าสิละฉันไม่ได้ลวกทันทีมันเหนื่อยเพิ่นว่าสิละแล้วฉันค่อยมาลวกทีหลัง แล้วก็บางตอนยิ่งตอนนี้ฉันก็จะใส่ซิปล็อก แล้วก็เอามาให้เจสสิก้าลวก เขาบอกว่างั้นเธอเอาไปเลยฝน <laughs> งั้นเธอเอาไปเลยเพราะเธอเอาเห็ดมาแบ่งพวกเรากินงั้นถุงนี้เป็นของเธอเอาไปเลยฝน ตอนแรกบอกไม่ให้ <laughs> ฉันจะเอา บ่ฮู้ว่าฝนเอามาเฮ็ดหยัง เอาไปเลย เนี่ยทุกคนมันไม่สวยเห็ดอันเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องผ่าทีหลังอีก โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวฝนไปเฮ็ดให้มันแล้วแล้วเดี๋ยวฝนเฮ็ดแล้วแล้วฝนสิเอามาสู่เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะเห็ดผึ้งขาเนยฝนได้กระมังหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย